สวัสดีครับทักทายบ๊ายบายครับเพื่อนๆงานเขา วันนี้เกษียณแล้วครับมื้อนี้ตอนบ่าย <laughs> ลูกค้าสั่งหัวสิงไข่ครับ ตะไคร้ บ่หลายครับ ที่หามัด ก็ได้มาเอาครับ เอาส่งลูกค้าครับตอนนี้เบิ่งน้ำกันครับนี่คือวิถีชีวิตของชาว บ้านสันแป้นครับ ตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร วิถีชาวสกลนครครับภาคอีสาน ทำหัวทำสวน ทำหน้าปีหน้า ปังก็มีครับตอนแรงเพิ่นก็มีปังกับบ่หลายหน้า3 เดือน บ่ค่อยมีพุ่นละครับผมเพื่อนๆมีเนี่ยแต่สวนหมกแตง ตัว หมกเจเลนครับ คือ หลายครับเจเลนบ้านแปนเพราะว่า น้ำมีเพียงพอเพิ่นก็ได้ปลูกเจเลนส่ง โรงงานครับ ประมาณนี้ครับ เมื่อนี้ได้มาเอาหัวสิงไข่พี่น้อง เบิ่งน้ำกันครับไปโดนๆพี่น้องเบิ่งน้ำกัน นี่คือวิถีชีวิต ของชาวอีสานเฮา เป็นแนวนี้ เบิ่งน้ำกันไปเรื่อยๆครับ เมื่อคืนฝนตกครับตกค่อยๆตกบ่แห้ง บ้านเปลี่ยนไปยังไงครับพี่น้อง บ้านไก่ครับบ้านไก่ บ้านสังแป้น ฝนบ่แห้งครับฝนไม่แต่บ่แห้ง ตกค่อยๆ ฟ้าปลายไปครับ นี่คือ ทำความสะอาดครับ ล้างน้ำมันจุมัด ประมาณนี้ครับจังได้ส่งลูกค้า นี่ครับ หัวสิงไข่
เอาไฟไว้
ครับฝนกำลังตกพี่น้องเอ้ย ฝนสิมาแล้วครับ ติดตะไคร้ก็บ่ทันแล้วครับ <laughs> ฝนตกมาแล้วฝนตกพรำๆ ครับ สองมัดครับถึงได้สองมัด <laughs> ฝนตกมาแล้วครับ ขอขอบคุณพี่น้องเพื่อนๆทุกคนพี่น้องเอ้ยนี่มาเอาตะไคร้ครับ คลิปนี้ก็ ได้หยุดไว้เพียงแค่นี้ครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนี่เด้อพี่น้อง ได้เห็นผู้ใหญ่เสน เรื่อยๆครับ ผู้ใหญ่เสนก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆ คลิปนี้หยุดไปก่อนครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ